ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตะเกียงน้ำมันก๊าซนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเกียงรั้วขนาด 20 เซนนะครับที่ผมซื้อมาจาก lazada นะครับ ก็ราคา อันนึงก็ประมาณ100กว่าบาทเองนะครับ ผมก็เลยซื้อมา 2 อันเลยนะครับ เพราะว่าราคามันถูกดีนะครับ ตะเกียงแบบนี้เขาก็จะนิยมเอาไว้ใช้เพื่อจุดสร้างบรรยากาศนะครับในการรับประทานอาหารนะครับ อย่างเช่น เวลาที่เราไปตั้งแคมป์นะครับ เราก็จุดเอาไว้กลางโต๊ะอาหารนะครับ เพื่อสร้าง บรรยากาศได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปใช้แขวนประดับตามร้านอาหารกลางคืนต่างๆนะครับ ก็จะได้ บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้เขาจะนิยมใช้เป็นน้ำมันโยตานะครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ แล้วก็จะไม่ทำให้โป๊ะดำนะครับ แต่ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ก็สามารถใช้น้ำมันก๊าซได้นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้น้ำมันก๊าซเหมือนกันนะครับ เพราะว่า หาซื้อง่ายนะครับ ไปซื้อตามร้านขายของชำนะครับ ก็ ขอแบ่งซื้อเขานะครับ10 บาท 20 บาทนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ตะเกียงประเภทนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ เริ่มต้นใช้ตะเกียงน้ำมันมากเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ งานได้ง่ายมากนะครับ ขั้นแรกเราก็เปิดฝาตัวนี้ออกมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ทำการใช้กรวยที่เขาแถมมาให้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันลงไปนะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นตัวคันโยกตรงนี้นะครับ เราก็ทำการโยกลงนะครับ แล้วโป๊ะมันจะเลื่อนขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ไฟแช็กจุดไส้นะครับ พอจุดไส้ติดแล้วเราก็ แค่ทำการยกโป๊ะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้เองก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาจุดกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้จุดเสร็จแล้วนะครับ ก็เราสามารถที่จะปรับไฟได้นะครับ ว่าจะเอา เร่ง ให้มันสว่างแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าเร่งมากควันมันก็จะออกมากนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นน้ำมันก๊าซนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะครับ ว่าแสงสว่างจะประมาณไหนนะครับ ครับ แสงสว่างก็กำลังดีเลยนะครับ ก็ ถ้าเรา วางไว้กลางโต๊ะอาหารนะครับ ก็จะได้แสงที่แบบสลัวๆนะครับ ประมาณแสงเทียนนะครับ ก็จะทำให้ ได้บรรยากาศของการตั้งแคมป์มากเลยนะครับ ก็หรือจะเร่งอีกหน่อยก็ได้นะครับ ก็จะสว่างขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตะเกียงที่ ช่วยสร้างบรรยากาศในการรับประทานอาหารนะครับ หรือว่าการ ตั้งแคมป์ของเราได้เลยนะครับ หรือใครจะไว้แขวนตามทางเดินเพื่อเอาไปสร้าง แสงสว่างก็ได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยววันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมารีวิวอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ